สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการ Donate เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ โดยจะทำเงิน Donate นะครับ เพื่อไปซื้อไอเทมต่างๆในเกม หรือวันพิเศษ VIP ขั้นตอนแรกนะครับทำการล็อกอินที่ด้านซ้ายบนนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบมาแล้วนะครับ ให้ดูเมนูด้านซ้ายนะครับ Top Up เติมเงินเข้าสู่ ID เพื่อซื้อไอเทม ให้เรากรอกบัตร TrueMoney ไปเลยนะครับ ณ ที่นี้ผมไม่มีบัตรนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองทดสอบเลขมั่วๆไป คลิกตกลงครับ ยืนยันรายการ ระบบก็จะทำการตรวจสอบหมายเลขบัตรนั้นนะครับ ถ้าเกิดบัตรถูกต้อง เงินก็จะแอดเข้าสู่ระบบสมาชิกทันที ณ ที่นี้คือบัตรผิดแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมสุ่มมั่วไป เดี๋ยวผมจะแอดเงินเข้าสู่ระบบของสมาชิกนะครับ เพื่อทดสอบสาธิตระบบให้ดู โอเคครับ ตอนนี้ผมก็แอดเงินเข้าสู่ระบบสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมมีเงินอยู่หน้าเว็บอยู่ที่ 500 เหรียญนะครับ เดี๋ยวจะลองมาดูวิธีสาธิต การสาธิตวิธีการซื้อไอเทมลิ้นพัน ที่เมนูช็อปด้านซ้ายนะครับผม ที่ร้านค้าจะมีไอเทมขายอยู่มากมาย ก็จะมี VIP จำนวนวันราคา และจำนวนเงิน แล้วก็ Protect ที่ขายหน้าเว็บจะมีราคาที่ต่ำกว่าในเกมนะครับ จะประหยัดเงินได้เล็กน้อย เดี๋ยวเราจะลองซื้อ SVIP 30 วันดูนะครับ คลิกที่ซื้อเดี๋ยวนี้ครับ โอเคครับ ทำการซื้อสำเร็จ กรุณาออกเข้าเกมใหม่1ครั้ง ตอนนี้ก็ทำการซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมยังไม่ได้เข้าเกมนะครับ เดี๋ยวลองมาเข้าดูกัน ไม่จำเป็นต้องออนไลน์ในเกมนะครับ ซื้อไอเทมโอเคครับ ขึ้นแล้วนะครับ SVIP Member ที่จริงไอ้ข้อความเนี้ยต้องขึ้นครั้งเดียว คือผมเมื่อกี้ผมทดสอบไป2รอบ ก็เลยขึ้น2ครั้ง โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็น SVP เรียบร้อยแล้ว ชื่อเป็น SVP นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลองมาซื้ออย่างอื่นดูบ้าง ขอปิดเสียง โอเคครับ เดี๋ยวลองมาซื้อเงิน 5,000 บาท คลิกซื้อเดี๋ยวนี้นะครับ โอเคครับ ตอนที่กดซื้อนะครับ ยังไม่มีอะไรขึ้นนะครับ ต้องออกเข้าใหม่1ครั้ง โอเคครับ เงินเข้าแล้วนะครับ 5,000 add to account เดี๋ยวลองมาซื้อไอเทมดูบ้างดีกว่า ลองซื้อ Protect ดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ตรวจสอบของในตัวก่อน ว่าง ต้องว่างนะครับ ต้องว่างจริงๆถึงจะซื้อ ทางที่ดีเอาให้ว่างให้หมดเลยดีกว่า เพื่อความปลอดภัย เรามาซื้อกันดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ซื้อไอเทมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองเอาเข้าใหม่กันดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ Protect มาเรียบร้อยแล้ว ไม่ยากครับผม วิธีการใช้งานศึกษาได้เองได้ที่หน้าเว็บนะครับผม ก็ขอขอบคุณขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับการ donate ก็ขอบคุณสำหรับการ donate ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครเติม เพื่อให้เซิร์ฟได้พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ก็อยากให้เซิร์ฟอยู่นานๆ ก็ช่วยกัน donate นิดนึง ขอบคุณมากครับผม